วันนี้เราเซอร์พาทุกคนมาดูธุรกิจที่เมืองซัวเถานะคะเขาจะมีรูปแบบที่ต่างกับไทยต่างกับประเทศไทยนิดนึงก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำริมทะเลเนาะเขาจะมีการจัดเก้าอี้หรือโต๊ะแบบนี้แล้วก็มีการขายของริมถนน ถ้าอยู่ที่ไทยเราก็จะเห็นแต่ริมชายหาดริมทะเลที่มีเก้าอี้ให้นั่งที่จีนนะคะเขาก็จะมีเป็นเซตแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมานั่งจิบชามาชงชาที่ริมแม่น้ำหรือริมทะเล เพราะว่าคนจีนส่วนมากก็จะชอบกินน้ำชาเนาะกงฟูฉากงฟูฉาก็คือชาที่ชงด้วยพิถีพิถัน วิถีชีวิตของคนจีนที่นี่ก็จะตอนเย็นพอทานข้าวเสร็จ吃完饭后呢就会出来散步พอกินข้าวเสร็จปุ๊บก็จะออกมาเดินเล่น ไม่ว่าจะเป็นตามชายหาดหรือตามสวนสาธารณะ就是公园也可以还是海边นะคะเขาก็จะออกมาเดินเล่นกันเดินย่อย
อยากจะเรียนภาษาจีนกลางเพื่อธุรกิจแบบเน้นสนทนาระยะยาว สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ